สนธิจัดสุดซอยตอกฝาโลงทนายตั้มแผนลับแตกสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับดันกระแสนะครับโดยวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเราจะนำมาเล่าให้ฟังครับติดตามกันต่อนะครับสำหรับประเด็นดราม่าในคดีของทนายตั้มหลังจากที่นายสนธิลิ้มทองกุลสื่อมวลชนอาวุโสได้กล่าวในรายการสนธิเล่าเรื่องในตอนหนึ่งว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังจากที่ตนออกรายการเสร็จแล้วตนได้เจอกับนางสาวจตุพรอุบลเลิศหรือพี่อ้อยโจทก์ที่ยื่นฟ้องนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มในข้อหาฉ้อโกงและฟอกเงินพร้อมกับพี่น้อยซึ่งเป็นเลขาพี่อ้อยและทีมงานของพี่อ้อยรวมถึงทนายปุยที่พี่อ้อยแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าทีมทนายความแทนทนายเล็กซึ่งมอบอำนาจให้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าสมรภูมินั้นเปลี่ยนจากปากช่องมาอยู่ที่สอบสวนกลางแล้วก็เลยจำเป็นต้องรบกับหลายฝ่ายโดยนายสนธิได้กล่าวว่าพี่อ้อยได้เดินทางมาเพื่อขอบคุณตนและทีมงานและก็สื่อในเครือก่อนที่จะเดินทางกลับฝรั่งเศสนอกจากนี้พี่อ้อยฝากขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนที่เกาะติดช่วยกันขุดค้นข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีฉ้อโกงของทนายตั้มที่กระทำการฉ้อโกงพี่อ้อยจนตำรวจตั้งข้อหาว่าฉ้อโกงจนเป็นสันดานหรือภาษากฎหมายเรียกว่าฉ้อโกงเป็นปกติธุระและครั้งนี้ไม่ใช่แค่ฉ้อโกงแต่เข้าสู่พรบฟอกเงินจนในที่สุดตอนนี้ทั้งทนายตั้มและภรรยาตลอดจนนายนุวัฒน์และนางสาวสารินีก็ถูกจำคุกเรียบร้อยแล้วเริ่มแรกตนได้มีโอกาสเจอพี่อ้อยครั้งแรกคือวันที่สิบหกตุลาคมหกเจ็ดซึ่งพี่อ้อยก็ต้องการที่จะเรียกหนี้คืนจำนวนเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทและยกเลิกสัญญาทั้งหมดระหว่างทนายตั้มแต่ทนายตั้มไม่ยอมคืนเงินให้พี่อ้อยจึงใช้ทนายความคือทนายเล็กแจ้งความที่อำเภอปากช่องกล่าวหาว่าทนายตั้มฉ้อโกงเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทรวมถึงเอาข้อความในแชทและสัญญามาให้ตนดูตอนนี้ผ่านมาหนึ่งเดือนกับอีกสี่วันจากเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทแต่กระจายไปเป็นสามสิบเก้าล้านบาท สิบสี่จุดห้า ล้านบาทและอีกเก้าล้านบาทต่างๆมากมายเพิ่มเติมอีกหลายคดีโดยตอนนั้นทนายตั้มไปออกรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยแล้วก็พูดอย่างโอหังว่าไม่กลัวเพราะนี่คือการให้โดยเสน่หาแต่มันแตกหน่อออกมาเป็นอีกหลายคดีตนต้องขอชื่นชมและยกย่องเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามงานนี้ถ้าไม่มีกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเอาทนายตั้มไม่อยู่เพราะต้องใช้ตำรวจร้อยกว่าคนในการทำคดีนี้ในการแยกย้ายไปหาข้อมูลหลักฐานและนำมาประกอบความจริงเป็นมูลค่าการฉ้อโกงกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท ซึ่งประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนแต่อยู่ที่พฤติกรรมที่นายษิทราและพวกได้กระทำมารวมถึงความพยายามที่จะเอาตัวเองไปเป็นผู้จัดการมรดกของพี่อ้อยทำให้กลายเป็นเรื่องขบวนการที่เตรียมการฉ้อโกงใช้เอกสารและความรู้จากการที่เป็นทนายมาป้องกันตัวเองและหลอกลวงพี่อ้อย ทั้งนี้การเจอกันครั้งล่าสุดระหว่างตนกับพี่อ้อยเป็นการเจอกันครั้งที่สามต่างจากการเจอกันครั้งแรกโดยที่พี่อ้อยได้เล่าถึงการที่ทนายตั้มต้องการจะเป็นผู้จัดการมรดกให้พี่อ้อยพอได้เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พยายามชวนพี่อ้อยไปเที่ยวที่ต่างๆแบบที่ไกลปืนเที่ยงสามารถที่จะเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่มีใครคาดคิดถ้าสมมุติพี่อ้อยเกิดเสียชีวิตไปนายษิทราก็จะเป็นผู้จัดการมรดกซึ่งตามกฎหมายมีอำนาจเด็ดขาดเพียงผู้เดียว สามารถสั่งโอนทรัพย์สินทุกอย่างเข้ามาเป็นชื่อผู้จัดการมรดกได้แต่โชคดีที่พี่อ้อยไหวตัวทัน นายสนธิกล่าวว่าสรุปแล้วคดีตอนนี้ดำเนินการไปมากเชื่อว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกไม่นานพี่อ้อยกลับไปฝรั่งเศสตำรวจคงสรุปสำนวนได้เรียบร้อยแล้วเมื่อสรุปสำนวนเรียบร้อยแล้วก็ส่งไปให้อัยการพิจารณาตนเชื่อว่าด้วยสำนวนของตำรวจสอบสวนกลางและหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์พิสูจน์ชัดเจนทุกอย่างแล้ว ที่ผ่านมาทนายตั้มโกงทุกเม็ดขนาดซื้อรถยังโกงส่วนต่างแอบติดตั้งสัญญาณ จี พี เอส โดยมีประวัติการเข้าล็อกอินเข้าดู จี พี เอส ของรถซึ่งล่าสุดเดือนกันยายนที่ผ่านมาภรรยาของทนายตั้มยังเข้าไปดูว่ารถเดินทางไปไหนทำให้พี่อ้อยและพี่น้อยมานึกย้อนดูแล้วก็ขนลุกและระหว่างที่ทนายตั้มเป็นผู้จัดการมรดกตามพินัยกรรมฉบับที่สองได้มีการชักชวนพี่อ้อยไปเที่ยวแพชื่อดังในเขื่อนรัชประภาอ้างว่าจะพาไปรู้จักตำรวจใหญ่คนหนึ่งที่เป็นคนใต้เหมือนกับที่อ้างไปฮ่องกงแต่พี่อ้อยบอกว่าลำบากไม่อยากไปไม่อยากรู้จักกับนักการเมืองถือว่าเป็นบุญกุศลที่พี่อ้อยได้ทำมา เพราะพินัยกรรมฉบับที่สองมีปริศนาและมีข้อพิรุธอีกหลายอย่างโดยทนายตั้มไม่ยอมให้เอาต้นฉบับมาเก็บไว้ที่พี่อ้อยหลังจากที่มีการทำพินัยกรรมฉบับที่สามโดยอ้างว่าเพิกถอนและทำลายพินัยกรรมฉบับก่อนหน้านี้ไปหมดแล้วพร้อมกันนี้พี่อ้อยยืนยันว่าในพินัยกรรมฉบับที่สองเดิมทีเนื้อหาไม่ได้มีรายละเอียดให้ทนายตั้มเป็นผู้จัดการมรดกเป็นการใส่เองและไม่ได้ให้คู่สัญญาลงรายละเอียดในทุกหน้ากระดาษโดยให้ลงนามเฉพาะหน้าสุดท้ายเท่านั้นเพราะฉะนั้นพินัยกรรมฉบับที่สองถือว่าเป็นพินัยกรรมปลอมที่ไม่ได้รับการยอมรับจากผู้ทำพินัยกรรมซึ่งเชื่อว่าต้องมีพินัยกรรมอีกหนึ่งฉบับที่ถูกซุกซ่อนไว้อีกและรอการเปิดเผยหากเกิดอะไรขึ้นกับพี่อ้อย นายสนธิกล่าวว่าด้วยเหตุนี้เมื่อต้นปีหกเจ็ดเมื่อรู้ความไม่ชอบมาพากลทั้งหมดจึงได้ยกเลิกพินัยกรรมที่ทนายตั้มดำเนินการทุกฉบับและไปทำพินัยกรรมใหม่ฉบับที่สามโดยพี่อ้อยจัดทำที่อำเภอมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามารับรองเพื่อไม่ให้พินัยกรรมฉบับเก่าสามารถมีผลผูกพันได้อีกต่อไป ทั้งนี้ตนขอเตือนทนายสายหยุดและทนายเดชาที่ยืนข้างนายษิทราว่าทั้งหมดนี้เป็นขบวนการวางแผนฉ้อโกงและสร้างหลักฐานเผื่อต้องสู้คดีล่วงหน้าซึ่งประเด็นคดีทนายตั้มกำลังเป็นคดีประวัติศาสตร์ที่เป็นบทเรียนในวิชานิติศาสตร์ต่อไปในอนาคตเพราะเป็นคดีของผู้ที่มีความรู้ด้านกฎหมายใช้ความรู้ด้านกฎหมายไปฉ้อโกงลูกความที่แทบจะไม่มีความรู้ทางกฎหมายเลยใช้กฎหมายฉ้อโกงและเตรียมพยานหลักฐานเอาไว้ล่วงหน้าเพื่อสู้คดีเมื่อถูกจับได้นี่คือความร้ายกาจและเป็นคำตอบว่าทำไมทนายตั้มถึงโอหังลามปามว่าไม่ผิดเขาชนะคดีแน่และมาท้าตนให้กินเยี่ยวเจ็ดสิบเอ็ดแก้วแต่ทนายตั้มประเมินสถานการณ์ต่ำไป นอกจากนี้เอกสารสัญญาการจ้างทำแอปพลิเคชันสลากออนไลน์ทางพี่อ้อยและบริษัทผู้รับว่าจ้างไม่เคยเจอกันแม้แต่ครั้งเดียวโดยทนายตั้มทำตัวเป็นคนกลางเพื่อให้ตัวเองบริหารจัดการทั้งหมดและสัญญาฉบับนี้ให้บริษัทที่รับจ้างมาลงนามก่อนจากนั้นก็นำไปให้พี่อ้อยลงนามและสัญญาฉบับนี้เมื่อทนายตั้มได้ไฟล์มาแล้วก็ปรับแก้หน้าสุดท้ายของสัญญาว่างเอาไว้มากกว่าครึ่งหน้าด้วยการจงใจ และไม่มีลายเซ็น มีพิรุธหลายอย่าง และให้ทั้งผู้ว่าจ้างและผู้รับจ้างลงนามคนละสัญญาแบบแยกแผ่น จงใจใช้ความเจ้าเล่ห์ หากเป็นทนายความที่ซื่อสัตย์เขาจะขอให้ทั้งสองฝ่ายเซ็นชื่อกำกับด้านล่างทุกแผ่นเอกสาร แต่นี่คือการเตรียมตัวฉ้อโกง และสัญญาฉบับนี้ไม่มีการคืนต้นฉบับและคู่ฉบับให้กับคู่สัญญา ทนายตั้มเก็บทั้งหมดไว้คนเดียว ซึ่งเอกสารนี้ขึ้นศาลเมื่อไหร่ เชื่อว่าน็อกคาศาลแน่ เมื่อวานตอนสามทุ่มพี่น้อยโทรศัพท์มาหาผม เรื่องที่ทนายสายหยุดบอกว่าจะดำเนินการคืนเงินให้ ผมเลยบอกไปว่าคนตัดสินใจคือพี่อ้อย เพราะเป็นเงินของพี่อ้อย แต่พี่อ้อยพูดกับพี่น้อยว่าเรื่องนี้จะมอบอำนาจให้อาสนธิตัดสินใจแค่คนเดียว ไม่ใช่ทนายเล็กหรือใครทั้งสิ้น ขอให้อาสนธิบอกมาว่าจะเอาอย่างไร อ้อยทำตามหมด นี่แหละคือนรกแตก ผมเป็นคนนิสัยเสียอย่างหนึ่ง เวลาตอนเข้าซอยแล้ว เมื่อถึงกลางซอยผมจะไม่ยอมกลับไป เพราะคิดว่าต้องเดินไปให้สุดซอย โดยพี่อ้อยมอบอำนาจเด็ดขาดให้ผมแต่เพียงผู้เดียว ว่าจะเดินสุดซอยหรือจะให้รับเงินคืน เรื่องของทนายตั้ม ถ้าผมเดินไม่สุดซอย ขอให้ผมมีอันเป็นไปโดยเด็ดขาด
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ